ตอนนี้เรา มาถึงทางเข้าตลาดน้ำทุ่งบัวแดงแล้วนะคะ เขาเรียกทุ่งบัวแดงไหม ดูป้ายดูป้าย นี่ ตลาดน้ำทุ่งบัวแดงค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ตลาดน้ำทุ่งบัวแดง บางเลนนครปฐมนะคะ เข้ามาถึงแล้ว
เจ๊ยังนึกไม่ออกนะ
มีที่จอดรถอยู่ตรงนี้นะคะ มาถึงก็ฝนตกเลยค่ะ <laughs> เราทริปเรามากับฝนตลอดตลอดเลย นี่บ้านสากลมาถึงแล้วนะคะ เนี่ยคันนี้หรือเปล่า เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ <laughs> คันอีกรถตู้อีกคันหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเราต่างคนต่างมา
เขาก็
นัดกันว่าเจอกันที่นี่เนาะ
คันนี้แหละใช่คันนี้แหละ
ไฮไลท์ก็จะเป็นอะไรที่อยู่ที่
ฝนตกพอดีเลย เรามาเที่ยวกันช่วงนี้เนาะ
ดอกบัว
คันนี้แหละที่บ้าน
นะ
ตอนนี้เรามาถึงตลาดน้ำทุ่งบัวแดงแล้วค่ะ ตามมาค่ะ นี่ทางเข้า ดอกบัวเต็มเลย เขาบอกว่าค่าเรือนะคะ คนละ100สำหรับคนไทยนะลำหนึ่งจะนั่งได้ประมาณสัก 4-5 คนค่ะ ตอนนี้ที่เรามานะเขาบอกว่าถ้าจะลงให้รีบลงเลย เพราะว่าฝนหยุดอยู่ตอนนี้ถ้าฝนตกแล้วเราเข้าไม่ได้แล้วนะ ลงเรือไม่ได้ เดี๋ยวตามเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ก่อนเข้าไปค่ะ เขาก็มีจุดคัดกรองนะ <laughs> บอกอันนี้พี่ชายดิฉันเองค่ะ พี่ชายของสองจิ๋ว ตอนนี้ให้พี่สะใภ้ไปซื้อตั๋วแล้วค่ะ ท่าเรือนี่ ชมดอกบัวค่ะ คนละ100 บาท boat ticket เนาะ ตอนนี้ถ้าลงเรืออยู่ตรงนี้นะคะ ตามมา เขามีโดรนไปด้วยนะ ไปถ่ายตรงข้างนอกนู่นนะคะ ดูสิ เราก็จะลงเรือกันตรงนี้นะคะ นะคะ นี่ค่ะเราซื้อตั๋วบัตรลงเรือมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอคิวค่ะว่าเดี๋ยวเราจะลงเรือกันตรงนี้นะ แล้วเขาก็มี prop ให้ด้วยนะจริงๆอ่ะมีร่มเนี่ยที่เป็น prop อยู่ตรงนี้ เขาจะมีจุดตรงเนี้ยให้หยิบร่มได้ค่ะเอามาเป็น prop ตอนลงเรือเนาะตอนนี้เราลงมาตรงทางที่จะไปขึ้นเรือแล้วนะคะมันจะมีวิวให้ถ่ายรูปนี่นะป้ายตลาดน้ำทุ่งบัวแดงแล้วก็จะมีวิวตรงทุ่งดอกบัวค่ะอยู่ตรงด้านนู้น สวยมากเลยแล้วอากาศกำลังดีมากเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดแล้วก็ตอนนี้แดดร่มมากค่ะคนเริ่มทยอยกันมาเยอะแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอคิวนะคะ รอคิวที่จะลงเรือไปถ่ายรูปตรงนู้นแล้วเขาก็จะมีโดรนลอยไปถ่ายรูปเราที่ ในบึงด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมานะ นี่ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปด้วยนะเขาให้ปีนขึ้นไปถ่ายบนรังนกน่ารักมากค่ะ so cute แม่เล่นน้ำแล้วค่ะ <laughs> ขอจุ้มๆลงไปหน่อยดอกบัวสวยเนาะ ตอนนี้เก็บภาพ จากโดรนเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ขอโทษนะคะ คุณอากงกับคุณอาโผไม่กล้ายืน <laughs> เราก็จะมีแต่รูปที่นั่งนะคะและเงยหน้าขึ้นมองโดรนค่ะ เย้ เรากลับมาถึงฝั่งแล้วค่ะ ต้องขึ้นทีละคนนะคะ เดี๋ยวขอขึ้นเรือก่อนนะ ตอนนี้ขึ้นจากเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินตรงส่วนที่เป็นตลาดเขานะ เพราะว่าเขามีของขายในข้างในด้วย ตามมา นี่เขาก็จะมีร้านขายของค่ะ มีทั้งของกินของเนี้ย มีผัก สด ฟักทอง นี่ มีของขายอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็มีชุดนี่ เรือนทุ่งบัวแดงบางเลน นี่ เผื่อใครอยากได้ชุดไทยนะคะ ตรงนี้ตรงส่วนของห้องน้ำค่ะ เดินเข้ามาจากตรงทางเข้านิดนึงก็ถึงเลย ไม่ไกล มีส้มโอด้วย นี่ มีป้ายนี้ป้ายนี้นี่เหมาะมากๆกับคุณผู้ชายนะคะ นี่ค่ะ บ้านกิ๊ก <laughs> บ้านน้องเมียบ้านเมียน้อยบ้านเมียหลวง อันนี้เลยค่ะ เหมาะกับคุณผู้ชายนะคะ ตามมา นี่มีทางลงอย่างนี้ด้วยนะ นี่ อันนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ ให้ขนมปังปลา นี่ค่ะ จุดนี้ งาเขามีเป็นเป็ด กาบกาบ
ระวังเปียกนะ
นี่ค่ะ ยาวๆเลย อันนี้เป็นทางเป็นร้านอาหารขายของนะคะ สามารถทานอาหารได้ตรงนี้เลยนะ มันมีโต๊ะวางไว้อยู่ นี่ มีปลาด้วย ร้านปลาสลิดค่ะ ตามมานะ นี่ไงเจ้าตัวนี้ไงที่น้องดีอยากเล่นด้วย นี่ค่ะวิวจากตรงร้าน อาหารเนาะ เมื่อกี้ตอนอยู่ในเรือน้องที่พายเรือเขาบอกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เจ้าของค่ะ เป็นร้านอาหารด้วย แต่เป็นเจ้าของบึงนั่นแหละ ออกมาแล้ว ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้ออกมาจากตรงทุ่งตลาดน้ำทุ่งบัวแดงแล้วค่ะนครปฐมนะ ตอนนี้เราจะมุ่งหน้ากันไปที่ กาญจนบุรีแล้วนะคะ เราจะเริ่มไปที่โรงนากาญจนบุรีก่อนไปทานข้าว เพราะว่านี่ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ เราก็จะรีบขับรถกันไปนิดนึงเนาะฝนหยุดแล้วด้วย แต่ว่ามีแววว่ามันจะตกใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรีบเดินทางกันนิดนึงเนาะ